สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ มาพบกับ FootballLife ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ คลิปนี้ก็มาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งจะจบลงไปแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเน้นไปที่ทีมเชียร์ของแอดมินนะครับ นั่นก็คือลิเวอร์พูล ยกพลบุกไปเยือนสนามเอลแลนด์โรดของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแทบจะคลานกลับบ้านนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ผมก็เพิ่งจะพากย์เสียงสดจบลงไปเมื่อสักพักใหญ่ๆนี่แหละนะครับ แล้วก็มานั่งทำคลิปต่อเลย <coughs> ผลที่จบลงไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ผมขออนุญาตทวนก่อนนะครับ เอเวอร์ตันเสมอสเปอร์ สองสอง นะครับ นิวคาสเซิลชนะเวสต์แฮม สามสอง วูฟชนะเชฟยู หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลเสมอฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง นะครับ แมนยูชนะเบอร์ลี่ สามหนึ่ง แล้วก็ คู่ที่ผมคู่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ ก็คือ ลีดส์ เสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมขออนุญาตพูดเป็นสองครึ่ง <coughs> ครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที เกมค่อนข้างสูสีในเรื่องของ ของเอ่อรูปแบบการเข้าทำรูปแบบการโจมตีนะครับ ก็คือผลัดกัน รุกผลัดกันรับ แต่ว่าฝั่งของลีดส์เนี่ยดูครองบอลได้มากกว่าลิเวอร์พูลอยู่นิดนึงนะครับ ห้าสิบสามต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็มาได้จังหวะ ต้องใช้คำว่าฉาบฉวยนะครับ เป็นการจะเป็นการฉาบฉวยหรือจะเป็นลูกซักซ้อมก็แล้วแต่จะมองแหละนะครับ ด้วยทีมระดับนี้มันก็มองได้หลายอย่าง แต่ผมมองว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นลูกฉาบฉวย เพราะว่าลีดส์เองเกมนี้ก็เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีนะครับ คุมแนวรุกของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นโชต้า ฟิมิโนหรือมาเน่ที่ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเมื่อคืน <coughs> ลูกที่ลิเวอร์พูลได้ประตูนะครับ บอลมันถูกเคลื่อนมาจากทางด้านซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันจ่ายให้กับดิโก้โชต้าที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเขามาก โชต้าก็พลิกบอลแล้วเปิดด้วยเท้าขวาเนี่ย โค้งอ้อมตัด หลังเกมรับของลีดส์นะครับ แล้วก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่โฉบเข้ามาทางด้านกราบขวา จิ้มบอล หนีเมสลิเย่ผู้รักษาประตูของลีดส์ที่พยายามจะออกมาบล็อกเนี่ยให้กับมาเน่ แล้วก็เป็นซาดิโอมาเน่นั่นแหละครับ ยิงโล่งๆเข้าประตูไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่ สามสิบเอ็ด หลังจากนั้น เกมมันก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาร่าขออภัยมาเน่ ฟิมิโน โชต้า ก็ยังดูจะทำอะไร ขาดขาดเกินเกินอ่ะ มันไม่ลงล็อกสักทีนะครับ แต่ก็ยังรักษาสกอร์นำเอาไว้ได้จบครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ สี่สิบห้า นาทีนอกจากประตูขึ้นนำ สี่สิบห้า นาทีแรกนอกจากประตูขึ้นนำของมาเน่ เมื่อคืนนี้เกมรับของลิเวอร์พูลเป็น ฟาบินโญกับโอซานคาบักนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกคาบักเล่นได้ค่อนข้างเนียนนะครับ หลายๆจังหวะตัดบอลเกมรุกของลีดส์ได้ค่อนข้างสวยๆ แต่กลายเป็นฟาบินโญ ที่ ถอยลงมาเล่นเซนเตอร์วันนี้มีอาการจ่ายบอลพลาดนะครับมีจังหวะที่เข้าบอลหลวมให้เห็น ออกสตาร์ทครึ่งหลังมายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับแต่ ลิเวอร์พูลพูดได้คำเดียวว่าตั้งแต่เสียงนกหวีดดังนาทีที่ สี่สิบหก เริ่มขึ้น โงหัวไม่ขึ้นนะครับ โงหัวไม่ขึ้น ตัวสำรองคนแรกของลิเวอร์พูล เจ เค เอาซาร่าลงมาช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบ นะครับแทนที่ซาดิโอมาเน่ที่ครึ่งหลังก็เงียบฟีมิโน่เงียบกว่าครึ่งแรกอีกนะครับโชต้าก็ยังเห็นอยู่บ้าง กองกลางทำงานค่อนข้างหนักนะครับโดยเฉพาะ เจมส์มิลเนอร์ที่ดูจะเด่นกว่า เตียโก้ กับไวนันดุมนะครับแต่ไวนันดุมก็ดูจะปิดทองหลังพระหลายๆจังหวะก็ลงไปช่วยเกมรับ เอาซาร่าลงมาแทนมาเน่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น สักพักใหญ่ๆ เจ เค ก็เอาดีโก้โชต้าออกเอาอเล็กซ์ ออริชเชมเบอร์เลนลงมา ได้ไม่นานครับ ลิเวอร์พูลที่โดน กดหัว โงหัวไม่ขึ้น โดนลีดกดดันทุกทิศทุกทางทั้งลูกเรียดลูกยาวลูกบนพื้นแพทริกแบมฟอร์ดตัวชงตัวปั้น แล้วก็ได้เตะมุมแบบทีๆ จากครึ่งแรกลีดได้เตะมุมแค่สองครั้งครึ่งหลังลีดได้เตะมุมอีกแปดและไอ้ครั้งที่แปดนี่แหละครับ ครั้งที่แปดของครึ่งหลังของลีดนี่แหละนะครับมันเป็นที่มาของประตูตีเสมอ ลิเวอร์พูลทั้งโอซานคาบักอเล็กซ์ อเลตเชมเบอร์เลนโรเบโตฟิมิโนนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ ที่จะเข้ามา โหม่งสกัดบอลลูกเตะมุมของลีดหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็เข้ามาทำให้ โยเรนเต้กองหลังของลีดที่เป็นคนโหม่งตีเสมอเนี่ยนะครับ โหม่งบอลได้ยากขึ้นแต่กลายเป็นว่าทั้งคาบักทั้งฟิมิโนทั้งเชมเบอร์เลน ไม่มีใครโดนบอลเลยนะครับก็สุดปัญญาที่ อาริซอนจะช่วยเอาไว้ได้แล้วหลังจากนั้นก็จังหวะอื่นๆอาริซอนเบเกอร์วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องตำหนินะครับมีช็อตเซฟสวยๆ ให้เห็นเหมือนกันไม่งั้นลิเวอร์พูลอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้อีกเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับยังหยุดอยู่ที่อันดับหกเหมือนเดิมมีห้าสิบสามคะแนน แข่งเท่ากับเวสต์แฮมอันดับสี่นะครับแล้วก็มีคะแนนตามหลังเวสต์แฮมจากสามเหลือสองแทนที่จะ ได้แซงเวสต์แฮมขึ้นไปอยู่อันดับสี่ชั่วคราวก็ยังดีก็ ไม่ได้ก็อยู่ที่หกต่อไป ส่วนเชลซีนะครับตอนนี้แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดมีคะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลแต้มหนึ่ง คืนวันนี้นะครับ คืนวันอังคารเนี่ยตีสองเข้าเช้าวันพุธ ก็จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับไบรตันนะครับเชลซีเพิ่งจะผ่านแมนซิตี้เข้าชิงชนะเลิศเข้ารอบอ่าถูกละเข้าชิงเลิศ เอฟ เอ คัพกับเลสเตอร์ได้ ก็อาจจะเป็นรองเรื่องพละกำลังแต่ไม่ต้องห่วงครับเชลซีมีขุมกำลังมีตัวสำรองที่สามารถทดแทนกันได้หลายคน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการเก็บสามแต้มเหนือไบรตันนะครับแม้ว่าจะดูค่อนข้างยากก็ตาม ซึ่งนั่นถ้าเชลซีทำได้ก็จะขึ้นไปนำเลสเตอร์ อยู่อันดับสามเพราะว่าเลสเตอร์จะแข่งคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันพุธ ส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับถ้ามองคะแนนตอนนี้ ตามหลังอันดับสี่ สองคะแนนตามหลังอันดับสามอยู่สี่คะแนน ด้วยจำนวนนัดที่มากกว่าหนึ่งนัดนะเท่าเวสต์แฮมแต่ว่าแข่งมากกว่าเลสเตอร์หนึ่งนัด ก็ต้องบอกว่า top four เอาจริงๆผมไม่อยากพูดถึงแล้วนะเพราะว่าผมเคยพูดมาแล้วว่าเจ็ดนัด ที่เหลือของลิเวอร์พูลเนี่ย ห้ามสะดุด นะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะแพ้หรือเสมอห้ามสะดุดโดยเฉพาะช่วงต้นๆอุตสาห์ผ่านอาร์เซนอลได้ผ่านแอสตันวิลล่าได้ก็มาสะดุดกับลีดส์ ที่หลายคนก็คิดอยู่แล้วผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะยากลำบากแม้ว่าผมจะทายสกอร์ให้ทีมเชียร์ของผมชนะ สามสอง ก็ตาม แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะรู้ว่าเมื่อลงมาเล่นแล้วโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีหลังมันจะย่ำแย่ห่วยแตกขนาดนั้นนี่ยังโชคดีว่าเกมรับไม่ได้เละเทะนะครับ หนึ่งเกมรับของลิเวอร์พูลไม่ได้เละเทะมากเมื่อคืนบวกกับเกมรุกของลีดส์ก็ไม่ได้คมมาก เมื่อสองอย่างมารวมกันมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ไป นะครับเอาละหนึ่งคะแนนหลายคนพอใจแต่ถ้ามองถึง การลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังทั้งที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน ถ้าถามว่า เจ เค จะจอดรถบัสเพื่อหวังผลการแข่งขันที่ดีรักษาสามแต้มให้ได้ ก็คงจะไม่ใช่การฉลาดนักนะครับไม่ใช่การฉลาดนักที่ลิเวอร์พูลจะเล่นแบบนี้แล้วเราก็ไม่เห็นมา นาน โดยเฉพาะกับการเจอกับทีมระดับนี้แล้วลิเวอร์พูลครองบอลแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดลีดส์จะครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลครองบอล สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับต่างกันแบบเกือบเท่าตัว ปัญหาเพียบครับ นะไหนจะเรื่องของประเด็นดราม่าที่สโมสรออกแถลงการเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอีกยังไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนแต่เรื่องนั้นก็พักไว้ก่อนนะครับตอนนี้ มามุ่งเน้นสมาธิหกนัดที่เหลือของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ นะครับเดี๋ยวมาทวนให้อีกรอบหนึ่งช่วงท้าย จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับเล่นที่แอนฟิลด์ตอนหกโมงครึ่งบ้านเรานะครับวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี่แหละวันเสาร์ แล้วก็ นัดที่สามสิบ นัดที่สามสิบสี่นะครับจะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยูที่กำลังมีลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเลือดตกยางออกกลับมาหรือเปล่านัดที่สามสิบห้าเล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วหลังจากนั้นจะออกไปเล่นเกมเยือนสองนัดกับทีมที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้น นะครับนัดที่สามสิบหกเจอกับเวสต์บรอมไปเยือนนัดที่สามสิบเจ็ดเจอกับเบิร์นลี่ไปเยือน นะครับแล้วก็นัดปิดท้ายของฤดูกาลจะกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งนั่น เท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะเจอกับทีมหนีตายอย่างน้อยเนี่ย สามทีม นะครับแม้ว่าตอนนี้นิวคาสเซิลจะมี สามสิบห้า สามสิบหก คะแนนแต่คะแนนมันไม่ได้ยังไม่ได้ขาดลอยมากคือยังต้องเน้นอยู่ เพราะนั้นเจอกับนิวคาสเซิลเจอกับเวสต์บรอมเจอกับเบอร์ลี่ หนักครับผมมองว่าหนักกว่าเจอกับแมนยูอีก เพราะฉะนั้น โอกาสหลังจากนี้บอกเลยครับแฟนลิเวอร์พูลทำใจไว้ได้เลยครับเรื่อง top four top three ไม่ต้องไปหวังแล้วครับก็มาเชียร์กันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเอากันแบบนัดต่อนัดแล้วดูสุดท้ายแล้วคู่แข่ง เลสเตอร์เชลซีเวสต์แฮม จะ พลาดหรือเปล่าและก็ลิเวอร์พูลอีกหกนัดที่เหลือ จะทำได้ดีขนาดไหน นะครับผมเคยจัดรายการสดพูดไปแล้วว่าเจ็ดนัดที่เหลือของลิเวอร์พูลถ้าเก็บชัยชนะได้รวด จองอันดับสี่แน่นอนอย่างแย่ๆได้อันดับสี่แน่นอน แต่ถ้าเกิดชนะได้แค่หกนัด ก็ก็ยังเชื่อว่าจะ รักษาพื้นที่ top four ได้นะครับชนะจากหกจากเจ็ดนะ นะครับชนะหกจากเจ็ด แต่ที่นี้ว่า ตอนนี้มันชนะเจ็ดนัดรวดไม่ได้ก็ยังต้องมาลุ้นว่าอีกหกนัดที่เหลือเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าภายในหกนัดนี้ลิเวอร์พูลสะดุดอีกนะครับ บอกเลยครับโบกมือ bye bye นะครับวันนี้โอกาสเหลือผมให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะติด top four ณวันนี้ผมให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวมารอดูว่า หกนัดที่เหลือหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะพลาดอีกกี่นัดซึ่งผมมองว่ามีอีกแน่นอนอย่างน้อยๆมีสองนัดแน่ๆส่วนไอ้สะดุดที่ว่าเนี่ยจะถึงขั้นแพ้หรือเปล่าหรือจะแค่เสมอก็ไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกัน นะครับ ทำได้เท่าแค่กับการส่งกำลังใจเชียร์กับ ช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ที่ไร้ความสำเร็จนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม FootballLife ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะชื่นชอบทีมไหนไม่สำคัญครับคุยภาษาฟุตบอลพูดกันรู้เรื่องก็มาเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันในแบบฉบับของ FootballLife กับกับแอดมินพ่ออุ้มนี่แหละเออลิ้นเริ่มพันกันแล้ว นะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ